โหเงียบกริบทุกคนว่าไงครับ ว่าไงครับเงียบแบบนี้ก็ต้อง auto สวนไปดิฮะ ไปเลย เออ สวย เฮ้ย มาแล้วว่ะ แตกหนึ่งครับผม เฮ้ย เอาดิ โอ้ยแตกหนักทุกคน
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
เอาละครับผมก็กลับมาอยู่กับพี่แม็คซ่า007 คนดีคนเดิมคนนี้นี่เองทุกคน เป็นยังไงสบายดีหรือเปล่านะพี่แม็กไม่โคตรจะเจ็บตัวเลยนะตอนนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรนะผม ก็ วันนี้เราก็อยู่กับเพนกวินนะทุกคน แล้วก็ค่าUFA1819กันอีกเช่นเคยนะ ก็เดี๋ยวนี้เรามาลองกับน้องเพนกวินดูนะ มาถึง bet เริ่มต้นมันขึ้นมา250เลยจะบ้ากระมังนะทุกคน โอ้โหมันต้องกดทีละเท่าไหร่ครับเนี่ย ต่ำสุดไปก่อนดีแล้วครับคลิกแรก เงียบกริบมันเป็นยังไงครับเกมนี้เนี่ย เกมนี้พี่แม็กเพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรกนะผมเพราะว่าอากาศมันร้อนนะพี่ก็เลยอยากเจออะไรเย็นๆนะทุกคน อะไรที่มันเย็นๆยังไงล่ะ เออ ชุ่มฉ่ำหัวใจไปดิ กระตุกว่ะ ตุกจัดเลยกระตุกจัด ถึงเวลาเอาจริงแล้ว โหกระตุกจังวะ โหเงียบกริบทุกคนว่าไงครับ ว่าไงครับเงียบแบบนี้ก็ต้อง auto สวนไปดิฮะ ไปเลย เออสวยเฮ้ย มาแล้วว่ะแตกหนึ่งครับผม เฮ้ย เอาดิ โอ้โหแตกหนักทุกคน การหมุนซ้ำโบนัส เข้าโบนัสเฉยเลยว่ะ เข้าโบนัสอย่างนี้ก็ยังไงล่ะเข้าโบนัสอย่างนี้ยังไง เออ โบนัสตอนนี้คูณ2มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะขอไปอีกทีหนึ่งทีคูณ3น้องกินว่าไง การหมุนซ้ำโบนัส เออ สวยเป็นยังไงนะครับ จบเลยไหมล่ะทุกคน จบเลยไหมล่ะครับ เออ เฮ้ย ยาวๆอ่ะ เออ ยาวๆอีกหน่อยได้ไหมล่ะพี่แม็กขอไปต่ออีกหน่อยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะทุกคน <laughs> เฮ้ย อย่างมาเลยนะทุกคนโคตรเอาเลยนะ เออ เฮ้ย โหมันแตกหนักจริงนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยต่อเนื่องว่ะน้องกินมาอีกแล้ว เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เพนกวินว่ะ อากาศเย็นว่ะทุกคน หัวเย็นว่ะตอนเนี้ย บวกไป62เฮ้ย มันไม่ได้แล้วอย่างนี้ โหยิ้มเลยนะทุกคนยิ้มเลยนะ ที่ดูอยู่ตอนนี้คือเกินเป้าที่พี่แม็กตั้งวันนี้ไว้แล้วนะทุกคน เอาดีครับ เอาดีครับ เคาะไปอีกทีเคาะไปอีกทีน้องเคาะไปอีกทีหนึ่งคูณ3เฮ้ย เอ้ยเพนกวินตอนนี้กี่โมงวะตอนนี้5 โมงเย็น5 โมงเย็นนะทุกคนเพนกวิน5 โมงเย็นนะ5 โมงเย็น สวยวะสวยวะ สุดท้ายยังสุดท้ายยัง ยังอยู่ ยังอยู่ หัวใจ เฮ้ย เอาเรื่องขออีกดอกหนึ่ง เฮ้ยอย่างมาว่ะ อย่างมาว่ะ อย่างมาว่ะบวก1,100แล้วว่ะทุกคน บวกมา1,100แล้ว โอ้โห สถานการณ์คลี่คลายวันนี้พี่แม็กก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้านทุกคน จำสูตรนี้ไปเลยนะก้าวเท้าซ้ายทุกคน เพนกวินตอน5 โมงเย็นทุกคน โหโคตรมาต่อเนื่อง ต่อเนื่องไปดิครับ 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 ยังมีอีกไหม คูณ4ไปแล้ว สวยจัดจัด โอ้โห นี่พี่แม็กรอจนเมื่อยแล้วเนี่ย พี่แม็กอยากคลิกนะทุกคน ยังไม่จบอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เออ 700แล้ว เคาะไปอีกหนึ่งที น้องเคาะไปอีกหนึ่งที โอ้โห จะยาวไปไหนเนี่ย เออ เอาปลามา เอาปลามาให้พี่แม็ก เอาปลามาให้พี่แม็ก โอ้โห นี่พี่แม็กโฆษณาช่องได้เลยเนี่ย นานจัด ยังไงก็ฝากช่องพี่แม็กเอาไว้ด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นกันนะ บวกอีก800ทุกคน ไม่ได้จริงว่ะ คือพี่แม็กตั้งเป้าไว้แค่1,500ไงทุกคน แบบนี้มันต้องทำให้ทุกคนได้เห็นว่ะ ทำให้ทุกคนได้เห็นวะ ทำให้ทุกคนได้เห็นวะ เออ เออ โหกำลังครบแล้ว น้ำแข็งจะแตกหมดแล้ว โอ้โห แตกนะ ขึ้น2,000ไปแล้วทุกคน บวกอีก400เป็นไงล่ะ บวกเข้าอีกแล้ว โอ้โห เข้ารัวๆ เข้ารัวๆ รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคน รอบสุดท้ายแล้วนะ รอบสุดท้ายแล้วนะ พี่แม็กจะไปแล้วนะทุกคน โอ้โห เออ บวกอีก600บวกมา2,500เลยดิครับ พอแล้วพอแล้ว โอ้โหทุกคน ก็เป็นว่า ยังไงวันนี้เดี๋ยวพี่แม็กไปก่อนแล้วกันนะทุกคน ก็เดี๋ยว ไว้มาเจอกับพี่แม็กใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับผม เช้าเย็นเช้าเย็นเลยนะบอกให้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องพี่แม็กไว้ด้วยนะครับ ติดตามกิจกรรมดีๆจากพี่แม็กนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย แถมท้ายดิ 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 แถมท้ายดิ